อย่าพูด อย่าพูด
เริ่มโปและโปและ
ในโบ ในโบ จำได้ไหมตอนป.1เขาเรียกว่าตุ๊กตา อย่ายุ่งและลึกความหลังอยู่ แต่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไร แอบดูห่างๆอย่างห่วงอ่ะ เออ เออไม่นะโดนลุมมา เพราะงั้นโบนัสสู้สู้โบนัสสู้ตายโบนัสตายสู้ตายสู้สู้คิดว่านะ ไม่ใช่โบนัส
มาเขาไม่มา พี่มาช่วยหน่อย
เออ ชอบไม่ได้เสียใจ ก็ได้เธออยู่ไหนเธออยู่ที่ใด ชุบแล้ว ยัง ให้ฉันลุยเดี่ยวได้ลุยเดี่ยวได้ จะว่าเป็นโบนัสก็ไม่ใช่ คิดว่านะถ้าเป็นอาชีพก็ไม่เชิง
ไม่เฉย นี่ครับนี่ไปถ่าย
อะไร
ที่ตามมานะ
ไม่ ตายให้ตายอะสิเธอจะให้ฉันเป็นตัวชุบเธอใช่ไหม ใช่หรือไม่ แบตฉันเหลือ10เท่าเลขที่เพื่อนเธอเลย เมื่อไหร่โปรจะเล่นวะโปรคือในเก้า ชาติหน้าโปรเล่นด้วย
เดินมา
แล้ว ไม่นะแบตต้องเหลือน้อยมากเลยตอนเนี้ย แบตฉันกำลังจะตาย
อะไรนะ
แบตฉันกำลังจะตายค่ะแบตจะ ไม่ปล่อยให้โบนัสสู้คนเดียวหรอกเว้ย จะเรียกว่าโบนัสเนี่ยหรือจะเรียกว่าอะไรดีวะเพราะกูไม่รู้ ใครยิงอ่ะ
มาช่วยด้วย
เขาเป็นเพื่อนแท้ เพื่อนแท้เพื่อนแท้ ใช่เขาเป็นเพื่อนแท้
พี่ พี่ ได้
ใช่เขาเป็นเพื่อนแท้หลังจากนั้นเธอก็อย่าวิ่งตกเหมือนเดิมนะ
เออ ค่ะ
เขา แบบ ฉันช่วยเธอไม่ได้นะจาน ฉันไม่อยากลงไปตายเหมือนเธอฆ่าตัวตายครั้งก่อน
ไม่อยากทำ
ไม่ไม่เธออย่าฆ่าตัวตายน้องรักถ้าเธอฆ่าตัวตายฉันจะไม่เสียดายเธอ มันกู มันหลอกดาว
พี่
อย่าลง
ใช่
มาอย่าลงอย่าลงอย่าลงหลอกให้ฉันลงหรือเปล่าเนี่ยอย่าลงนะ
เจอดิ้งเล่าเส้นแต่บอกให้วันมวยโอ้ย
ร้องไม่ได้ นี่จะว่ายังไงดี
เลย
ไม่ มีคนยิงไม่นะ
ตายไหมล่ะ
เมื่อไรจะถึงวันจันทร์ยังไม่ตายเสียเลือดนิดเดียวแต่ไม่เสียดาย
เอาไปล่องเอา
ตายละตายละเริ่มตายละเริ่มจะตายละ
ปวดแขว
เออ ไม่อย่ามายุ่ง ช่วยหน่อย เธอไม่สำนึกบุญคุณฉันเลย และก็เพื่อนฉันก็วิ่งมาเพราะงั้น เหมือน
มีบ่ล่ะ
พยายามจะช่วยสองคนนะ
มีบ่นะเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรครั้งนี้ฉันชุบเองได้
เนี่ย
ไม่ตัวชุบ
เนี่ย
แล้วออมสิน กินบ้าง ใครยิง ฮะ โอ้ระเบิดแบบรัวๆ ลงเลยนะ I believe I can fly
เอาพารามาในมีบ่อยู่ทั้งนั้นในทั้งตู้ไหม
ลงอยู่นี่เห็นฉันไหมฉันจะอ้อมไปข้างหลังค่ะ
พารามีบ่ทั้งตู้ไหม
ฉันก็ทำแบบนี้ทุกวัน
พี่ถ้าพี่ตายแล้วพี่ต้องดู
เออ
เออ ไม
จะ
่
ไม่ชุบเธออีกต่อไป
จะดูดีไหมเนี่ยดูพร้อมกันไม่ได้หรือไง
มีอยู่มีบ่
พี่มันลืม
ไม่มีใครอยู่เหลือ
เท่าไหร่
ตายละ
มาชุบกูแน่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ชุบกู
ห้ามใครเพื่อนตัว
คือมันถือแม่ถือกระไร
อยู่ไหนวะ หักขาฆ่าคนนั้นก่อนแป๊บนึง
มันถือว่าถือมันงับมันสร้างตัวมัน
ในเมื่อไม่มีก็
มันจะมีมันหักเดี๋ยวมัน
ช่วย
เฮ้ยชนะเฉย
มันถือตู้มันถือ
มันแปลกๆเพราะงั้นอย่ายุ่งกับฉันฉันจะยุ่งกับเพื่อนฉันต่อ
เอาไปประพื้นหลังเร็วๆนี่
และเพื่อนฉันก็นำเหมือนเดิม 11เท่าเลขที่เลยอะ
ปวดป่ะป้าหัวเขาโอ้ยอยู่
ยัง
นี่พาราเซตามอล
อะไร
พูด ลูกเป้า เร็วแน่ขันบอกอะไร
เรียกไป ฮะ
พูด
กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ